สวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาทำตัวจิ๋วฟรีกันค่ะ โดยเรานะคะจะใช้เป็น bundle เนี่ยที่เขามีการแจกฟรีกันนั่นเองนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามี bundle อะไรกันบ้างค่ะ โดยสำหรับ bundle ที่เราใช้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด2 bundle นะ อันแรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Harley Base ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นของแจกฟรีเนี่ยยังคงสามารถรับได้อยู่นั่นเองนะคะ โดยเรานะคะจะใช้เป็น torso ของเขานะคะ เป็นลำตัวค่ะ แล้วก็จะเป็นแขนซ้ายกับแขนขวานั่นเองนะคะสำหรับ bundle อันนี้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับขาเนี่ยเราใช้นะคะเป็นเจ้าขานี้เลย มีชื่อว่า mini plushie นั่นเองนะคะ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยเขานะคะมีการแจกฟรีประมาณ 1 วันนะคะ นี่เลยขานะคะก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นะคะขาซ้ายกับขาขวานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยทุกคนสามารถพิมพ์นะคะคำว่าฟรีเนี่ยใน Marketplace ได้เลยนะคะแล้วก็จะมาเจอค่ะพวกเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด 3D เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ กางเกงแล้วก็พวกรองเท้าต่างๆนะคะ ทุกคนสามารถหานะคะได้จากใน Marketplace ได้เลยนะคะ มีของฟรีอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่รับ bundle ฟรีไม่ทันเนี่ยเราก็มี bundle มาแนะนำนะคะ สามารถใช้ bundle นี้นะคะ mini plushie เนี่ยในราคาเพียงแค่ 56 Robux นะคะ เราก็จะได้ตัวจิ๋วเนี่ยในราคาถูกมากๆเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โดยชิ้นนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนสีผิวได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับอันนี้เนี่ยจะเป็น bundle แจกฟรีนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยรับไม่ทันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยลำตัวกับแขนของเขานะคะ จะเล็กมากๆนะ ใครนะคะที่อยากใส่พวกเสื้อผ้า 3D นะคะ แต่ว่าไม่อยากให้ตัวเองนะคะอ้วนจนเกินไปเนี่ยก็แนะนำนะคะ เป็นอันนี้ก็ได้นะ กลับมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งให้ดูค่ะว่าเรานะคะต้องใช้อันไหนบ้างนะ ในการแต่งนะคะทุกคนสามารถกดไปค่ะคำว่า head and body นะคะ แล้วก็เลือกเลยค่ะคำว่า torso นั้นนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็น chibi dog นั่นเองนะคะสำหรับลำตัวค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับแขนซ้ายแขนขวาค่ะ ก็ใช้เป็น chibi dog เช่นกันนะนี่เลยค่ะ แล้วก็ส่วนสำหรับขาซ้ายขาขวานะคะ ก็ใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ เป็น rainbow นั่นเองนะคะ นี่เลย แต่งออกมานะคะมันก็จะได้ลุคเนี่ยจิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนไปดูค่ะว่าอยู่ใน map นะคะ มันจะเป็นตัวจิ๋วสักแค่ไหนกันเชียวนะ โอเคไปกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน map กันแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะคะจ้าเอว่าไงคะอู้อันนี้เพื่อนล้มนะคะทุกคนโอเคหูคนนี้แต่งตัวแบบเป็น rainbow ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ทุกคนว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปดูดีกว่านะคะนู่นนี่เลยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะหวัดดีค่ะโหเป็นไงคะทุกคนตัวเราเนี่ยจิ๋วแล้วนะคะเป็นแบบตัวเล็กจิ๋วๆแบบไซส์ฟรีนะคะ ซึ่งเสื้อผ้าเนี่ยก็สามารถนะคะไปหาฟรีได้เลยนะคะ เป็นเสื้อผ้าพวก 3D นะคะ ใน Avatar Shop ได้เลยนะ แต่ว่านี้เนี่ยเราอุ๊ย <laughs> แต่ว่านี้นะคะเราก็จะแต่งเป็นแบบว่าเสื้อผ้าของเราเองนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบเสีย Robux อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยหวังว่าทุกคนนะคะจะชอบสำหรับคลิปนี้กันนะคะสำหรับการแต่งตัวนะคะ เป็น bundle ฟรีเนี่ยเอามาทำเป็นตัวจิ๋วฟรีนะคะ ทุกคนก็ประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าเฮ้ยชอบหรือเปล่านะคะ แล้วใครมี bundle พวกนี้เนี่ยก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะ จะได้รู้ค่ะว่าเอ้ยมีคนรับของฟรีเนี่ยไปกันเยอะไหมนะคะ ทุกคนสำหรับที่ผ่านมานะ ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ